โอ้ เฮ้ย หักก็วะ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เรามาพบกันเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะไม่ได้มาพูดถึงข่าวไม่ได้มาพูดถึงเรื่องราวหรือมาวิเคราะห์อะไรกันนะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆอาจจะ น่ากลัวไปบ้างเพราะบอกตรงว่าคนเล่าเองก็ ก็กลัวเหมือน <laughs> เราก็จะเล่าในรูปลักษณ์และน้ำเสียงไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเล่าให้ฟังเฉยๆ และหัวข้อของเราในวันนี้นะครับก็คือ ห้าตอนน่ากลัวของอุลตร้าแมนเลโอ สำหรับอุลตร้าแมนเลโอนะครับเวลาเราพูดถึงชื่อนี้เนี่ยใครหลายๆคนก็มักจะพูดถึง ฉากสุดระทมต่างๆของอุลตร้าแมนเลโอนะฮะไม่ว่าจะเป็นฉากไอ้โง่เจ้าโง่ อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นฉากสุดพีคอย่างตอนที่ หน่วยแม็กทั้งหน่วยนะฮะโดนเอเลี่ยน จับแดกไปนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดใครเคยดูนะครับยังมีบางตอนที่น่ากลัวใช้คำว่าน่ากลัวพอๆกับหนังผีได้เลยนะทำออกมาแบบโอ้โห นี่มึงขายเด็กจริงๆเหรอ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคัดนะครับ ห้าตอนที่ น่ากลัวนะครับว่าไอตอนที่น่ากลัวน่ากลัวในอุลตร้าแมนเลโอที่ชอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาดูกันเลย อันดับที่ห้า มนุษย์ดาวแมกมา ปรากฏตัวในตอนที่หนึ่งและสองของอุลตร้าแมนเลโอ โดยมาพร้อมกับสัตว์ประหลาดพี่น้องกีราส ซึ่งการปรากฏตัวครั้งนี้ทำให้โตเกียวจมอยู่ใต้บาดาลและอุลตร้าเซเว่นต้องขาหักจนไม่สามารถที่จะแปลงร่างได้อีก และสิ่งที่หลอนที่สุดสำหรับผมก็คือการปรากฏตัวของมนุษย์ดาวแมกมาซึ่งลอยมาจากอากาศทุกครั้งที่เห็นภาพนี้ยังรู้สึกว่าเชี่ย น่ากลัวว่ะ อันดับที่สี่มนุษย์ดาวสุรักปรากฏตัวในตอนที่สามและสี่ของอุลตร้าแมนเลโอ โดยเนื้อเรื่องในตอนนี้เริ่มต้นที่โทรุและคารุกลับบ้านกับคุณพ่อกลางดึก ระหว่างที่ลากจักรยานไปนั่นเอง ในทางเปลี่ยวนั้นเขาได้ยินเสียงประหลาด ดังอยู่ในบริเวณนั้น ทันใดนั้นเองก็ได้มีมนุษย์ต่างดาวปรากฏกายขึ้น และได้ใช้มีดฟันคุณพ่อของโทรุขาดสองท่อน เท่านั้นยังไม่พอยังได้ทำการทิ้งเบาะแสไว้นั่นก็คือผลึกที่มีรูปหน้าของอุลตร้าแมนเลโออยู่เพื่อเป็นการโยนความผิดให้กับอุลตร้าแมนเลโอนั่นเอง ซึ่งถึงแม้เลโอจะปราบสัตว์ประหลาดนี้ลงไปได้แต่ พ่อของโทรุก็ไม่สามารถกลับมาได้ตลอดกาล ลำดับที่สาม มนุษย์ดาวคาลี่ เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นจากเจ้าหน้าที่หน่วยแม็กได้ฝากฝังให้โอโตริเกนไปส่งแฟนสาว แต่ระหว่างที่ขับรถอยู่นั้น ก็ได้มีมนุษย์ต่างดาววิ่งตามรถมา และเอเลี่ยนตนนี้ก็ได้ทำร้ายแฟนสาวของเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิตในที่สุด ถือเป็นอีกหนึ่งฉากหลอนที่มีควรมีในหนังเด็กเลยจริงๆ อันดับที่สอง มนุษย์ดาวแอดเลอร์ เรื่องเริ่มต้นจากเด็กน้อยได้เข้าไปสำรวจในบ้านเรือนกระจก และระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงประหลาดๆเกิดขึ้น เสียงที่เกิดขึ้นก็เกิดจากมนุษย์ดาวแอดเลอร์ ซึ่งมาในรูปลักษณ์ของหญิงสาวชุดขาว ที่ออกล่าเหยื่อตอนกลางคืนเพื่อสูบพลังชีวิต และฉากต่อไปนี้คือฉากที่ผมจำได้ติดตาไม่มีวันลืม อันดับที่หนึ่ง ปีศาจอาคุมาเนีย โดยในเริ่มแรกได้มาในรูปแบบของสะเก็ดดาวลูกตายักษ์ ซึ่งว่ากันว่าภายในได้บรรจุวิญญาณร้ายไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งมันได้แอบส่งเชื้อไปยังดอกไม้ ทำให้ผู้ที่แตะหรือสูดดม ได้มองเห็นมือประหลาดๆโผล่มาจากตัวตึก และมือต่างๆเหล่านี้ก็ได้ทำให้อพาร์ตเมนต์นั้นกลายเป็นบ้านผีสิงเลยทีเดียว และนี่ก็คือ ห้า ตอนศึกสยองขวัญของอุลตร้าแมนเลโอนะครับ ใครบอกว่าอุลตร้าแมนเลโอเป็นหนังเด็กบอกเลยว่าดู ห้า ตอนนี้เข้าไป หนังผีชัดๆ <laughs> ใครที่ชอบตอนไหนนะครับ หรือใครใครที่เคยดูตอนไหนนะครับ ก็ลองมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับว่า เอ้ยคุณมีประสบการณ์กับการดูอุลตร้าแมนเลโอแบบไหน ลองมาคุยกันได้นะจ๊ะ แล้วเจอกัน